คนรู้ไหมครับว่าสกิล double touch เนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าที่จะกดเอาเท่คือหลายๆ คนไม่รู้นะว่าเขาจะกดกันไปทำไมทำไมไม่จ่ายไปเลยหรือยิงไปเลยทำไมต้องกดก่อน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการกดแล้วก็วิธีการใช้งานในแต่ละจังหวะแล้วก็ประโยชน์ของมันว่ามันมีอะไรบ้างอันดับแรกมาดูวิธีการกดวิธีการกดก็ไม่ยากคือจังหวะกดอ่ะมันจะเร็วมาก เราต้องปล่อยทุกปุ่มแล้วกด dash หนึ่งที แล้วก็กดสะบัดอนาล็อกไปยังทิศทางที่นักเตะของเราหันหน้าอยู่หนึ่งที จังหวะจริงมันอาจจะค่อนข้างเร็วนิดนึงจังหวะวิ่งอยู่ใช่ไหมปล่อยทุกปุ่มปุ๊บกด dash หนึ่งปล่อยแล้วก็กดสะบัดอนาล็อกไปยังทิศทางที่นักเตะหันหน้าอยู่แล้วปล่อยทันที ถ้าทำเร็วๆก็จะเป็นอย่างนี้แล้วอย่าลืมสะบัดอนาล็อกไปยังทิศทางที่นักเตะหันหน้าอยู่ ถ้าเกิดหันลงล่างอยู่ก็สะบัดลงล่าง ถ้าหันซ้ายก็สะบัดไปซ้าย ถ้าหันข้างบนก็สะบัดไปข้างบนหันขวาก็สะบัดขวา ดูประโยชน์จากสถานการณ์จริง อันดับแรกคือเวลาคู่ต่อสู้วิ่งเข้าพรวดมาเราสามารถ double touch เพื่อหนีไปแบบหวานๆได้เลย อันดับต่อมาเป็นการ double touch ยิง double touch ยิงเนี่ยมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะดูอย่างโซเลสจังหวะนี้โดนโรดี้เบียดเข้ามาใช่ไหมถ้าเกิดว่าจังหวะเนี่ยเป็นจังหวะก่อนที่ผมจะ double touch จังหวะเนี้ยถ้ายิงเลยมีโอกาสที่จะเบ้ออกขวาค่อนข้างสูงเพราะว่าโดนโรดี้เบียดอยู่ พอ double touch ปุ๊บมันเป็นการขยับหนีแล้วก็เปิดพื้นที่นิดๆแล้วประกอบกับพอถึงเวลาจริงเขาสไลด์มาด้วย ถ้าเกิดยิงไปจังหวะแรกอาจจะเขาสไลด์มาบล็อกก็ได้ หรือว่าโดนจิ้มเพื่อเสียจุดโทษก็ได้แต่ว่าพอ double touch ปุ๊บมันเปิดมุมขึ้นมา แล้วอีกอย่างที่สำคัญเลยคือมันเหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมยิงทำให้การยืนตำแหน่งของผู้รักษาประตูมันจะขยับช้าลงมาหนึ่งจังหวะที่ผมจี้เข้ามาประตูเขายังปิดเน้นไปที่เสาแรกแล้วก็ยังเปิดเสาสองไว้พอสมควร แต่ก็เป็นระยะที่เขาสามารถพุ่งเซฟยังได้อยู่พอจังหวะนี้ผมกด double touch ปุ๊บมันเป็นการพาบอลมาในมุมกว้างอย่างรวดเร็วทำให้มุมประตูมันเปิดผู้รักษาประตูจากยืนตำแหน่งนั้นอยู่มันก็ขยับมาปิดมุมไม่ทันทำให้มีโอกาสจะเซฟได้น้อยลงมาดูอีกหนึ่งสถานการณ์ที่มีประโยชน์มากถ้าเกิดเราเล่นจนคล่องแล้วสกิล double touch เนี่ย double touch จ่ายแล้ว double touch ยิงได้เลยมันจะทำให้คู่ต่อสู้เล่นเกมรับยากมากเพราะมันจะเป็นสถานการณ์ที่เร็วมากดูนะอย่างจังหวะแรก double touch เพื่อหลบขาคอตากุต้าแล้วจ่ายมาให้ด็อกบาร์ด็อกบาร์สมมุติถ้าจับบอลนะโดนโบนิชี่ติดแน่อันนี้ double touch ทันทีเลยก็จะเป็นการขยับหนีอย่างรวดเร็วแล้วก็เปลี่ยนเลนยิงอย่างรวดเร็วนะโบนิชี่นี่หายไปเลยนะแต่ถ้าจะทำอย่างนี้ได้ต้องกดคล่องพอสมควรแล้วก็รู้จังหวะ delay ของเกมนะเกม PES เนี่ยจะเป็นเกมที่เวลาพวกสกิลอะไรต่างๆ มันจะ delay นะมันไม่ใช่กดปุ๊บติดปั๊บบางคนบอกเอ้ยผมกดแล้วกว่ามันจะติดช้ามากคือมันเหมือนกันหมดเราเล่นเกมเดียวกัน มันจะมีจังหวะ delay ของมันเราต้องจับจุดนี้ให้ถูกมาดูอีกหนึ่งสถานการณ์สำคัญโดยเฉพาะสาย blitz curler นะจังหวะ double touch แล้ว blitz เนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะอย่างเช่นจังหวะนี้นะซอนฮึงมินรับบอลมา ถ้าเกิด blitz เลยมีโอกาสติดคานาวาโลสูงมาก หรือถ้าเกิดว่าหันกว่านี้อีกนิดนึงคานาวาโลจิ้มคือโดนสวนแน่นอน แต่พอเรา double touch ปุ๊บมันจะเป็นการขยับหนีคานาวาโลอย่างรวดเร็วนะแล้วนอยเออร์ที่ยืนคุมตรงกลางอยู่ก็ไปวิ่งไปปิดเสาไกลไม่ทันนะคือการ double touch อ่ะมันจะเป็นการเปลี่ยนเลนที่ไวกว่าการที่เราเลี้ยงบอลต่อไป นึกออกไหมว่าประตูมันจะยืนปิดมุมตามตำแหน่งตัวที่เรามีบอลอ่ะมันก็จะยืนปิดตามความอันตรายเนี่ยแต่การ double touch มันจะเป็นการเปลี่ยนเลนอย่างรวดเร็วทำให้ประตูบางตัวที่ยืนตำแหน่งไม่ดีอะไรมากมันขยับไปไม่ค่อยทันก็ประมาณนี้สำหรับสกิล double touch ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คลิปหน้าอยากเห็นประโยชน์สถานการณ์การใช้สกิลไหนอีกอะคอมเมนต์มา